<laughs> เอ๊ะได้ไล่อยู่ดิอันสีไล่มือถือเปิดมาได้ ไม่ละอยากมีแนวด้วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เอาวัวเข้า คอกนะคะ เอาวัวเข้าคอก ให้วัวกินข้าวในคอกนะคะ กินฟางในคอกนะคะ อ่าดูคอกวัวนะคะ คุณตานะคะ เป็นคนมาดูแลคอกวัวนะคะ วันนี้เรา มาทันเวลาที่เออ วัวเข้าคอกพอดีนะคะ เราก็เลยจะให้ดูคอกวัวของเรานะคะ คุณตานะคะ ไม่ให้ทำงานนะคะ แต่อยากทำนะคะ ดูแลวัวนะคะ วัวในคอกเอง เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ มีทั้งหมดอยู่เจ็ดตัว ให้เห็นมุมในคอกวัวนะ มันก็ขี้ใส่ตรงนี้เขาก็เอาเก็บเอา ไปเป็นปุ๋ยนะคะ ขี้วัวขี้ควายเอาไปเป็นปุ๋ยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็เอาวัวเข้ามา วันนี้เข้ามาค่ำหน่อยปกติบ่ายสองสามมาแล้วเพราะมากินฟางนะคะ แต่ว่าวันนี้เข้ามาเร็ว ก็เลย เห็น ตอนที่เข้ามาตั้งกล้องไม่ทัน พอจะถ่ายรูปเท่านั้นแหละ โอ้ยมีครบหมด ตั้งกล้องไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่มันขึ้นมาแบบ เออเดินมาเป็นแถวนะคะ สวยงาม เอาฟางให้มันกินไหม <laughs> ให้ดูสองตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้กำลังกำลังไปเอาฟางข้าวมาให้วัวกินนะคะ แล้วมีอ่างให้วัวกินด้วย จะให้ดูสองตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะพารวย โอ้ เวลาจะขอบคุณนะคะที่เข้ามา เวลาจะไลฟ์เท่านั้นแหละมือถือเปิดไม่ได้ค่ะพารวยโอ้ เวลาวัวมันเดินเข้ามามันจะเป็นแถวเป็นระเบียบเนาะสวยงามโอ้ไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพารวย สามสาวก็ไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะตอนนี้ป้าตู่ก็กำลังไลฟ์อยู่ สามสาวก็จะไลฟ์เหมือนกันขอบคุณนะคะสติกเกอร์รัวๆมานะคะ ตอนนี้วัวก็เข้าคอกเนี่ยตอนนี้ก็ยืนยืนวัวจะยืนรอนะ อันนี้คือยืนรอประจำคอกใครคอกมันนะคะนี่ เออเป็นกระบะใครกระบะมันนะคะกระบะนี้อืม กระบะอีกต่อไป นะคะข้างในก็กระบะของใครของมันนะคะ แยกให้เป็นกระบะเลยจะได้กินแบบสะดวกสะดวก อันนี้ทองคูณกับคูณคำนะคะฮะมีใครเอามาน้องน้ำฝนมีออกมาแซมแรมนะคะน้องน้ำฝนแซมแรมแล้ว อยากจะเห็นใช่ไหมน้องน้ำฝนมาแล้ว <laughs> ไล่ไปเลย โอเคครับ ขอบคุณนะคะสิบหกล้านดวงใจค่ะที่มาให้กำลังใจเด้อ ยี่สิบเอ็ดล้านด้วย ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ เพิ่งเพิ่งเห็นวันนี้ค่ะเพิ่งเห็นวันนี้ สามสามไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะคะแต่ว่าร้อนอบอ้าว ฝนตกไปช่วงบ่าย ก็ตกอยู่ช่วงบ่ายนะ ตกให้ดินชุ่มฉ่ำวัวควายก็ไปกินหญ้าอยู่ตามทุ่งนา ว่าจะลงไปถ่ายแค่วัวก็เดินมาจับมือถือมา <laughs> ได้ <laughs> ถ่ายไม่ได้ ขอบคุณครับพารวยนะครับที่มาให้กำลังใจเด้อ ไปดูคุณตาก่อนนะคะคุณตา อันนี้เป็นที่ เก็บฟางข้าวไว้ให้วัวนะคะ ตอนนี้คุณตาก็กำลังไปเอาอยู่นะคะ ไปเอาฟางมานะคะ เอาแค่นั้นบ่ตา
แล้ว มาอีกเลย ว่า ให้ไม่ได้กินกันแน่ ให้ยืนเบิ่งว่าที่ไหน
มีเครื่องทุ่นแรงนะคะ
เนี่ยมัน ก็ฝนตกแล้ว โอ้ออกที่บ่ายกูเลยพูดมือแล้ว
ฝุ่นไม่ได้ใส่แมสด้วยฝุ่น
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ วันนี้มาดูเด็กๆเนาะ กลับจากกินหญ้าที่ทุ่งนาแล้วก็กลับมาเข้าคอกกินฟางที่เรา เก็บจากการเก็บเกี่ยวนะคะ การเก็บเกี่ยวแล้วก็เราอัดฟางไว้สำหรับให้วัวนะคะ อันนี้ก็ทำให้ ประหยัด นะคะ ที่ ไม่ต้องไปซื้อฟางที่อื่นนะคะ ก็ฟางเราเองเราก็จ้างอัดก็ เป็นฟางข้าวที่เราแบบปลูกแบบอินทรีย์เนาะ ขอบคุณมากนะคะ พารวยพาทัวร์คิวเพชรนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ สามสาวถือโอกาสเลิกดี วันนี้เป็นวันดีนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ว่าไง ลืมชื่องัวแล้ว
ทองคูณกับคูณคำ
ทองคูณกับคูณคำเนาะ
น้องน้ำฝน
น้องน้ำฝน วันนี้กินเยอะไปก็เลย
หันไปพูด
ฮะ
หัน
เดี๋ยว
ฮะ
แต่จะมัวไม่ใหญ่กู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหันไปพูด
จะพูดจะให้หรอก
มันสิเห็นเฮาจะจะตัวถือเอาซุปไปนี่
พูดจะให้มันจะบอก
ตัวซุปไป
เท่าไหร่เนี่ย
บอกเพิ่มบอก
สิบ
อ่ะซุปไปซุปไป
สิบแปดหรือสิบสามสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อน
นี่เดี๋ยว
สามล้านดวงใจ
เอาให้รักนี่บ่
ตัวซุปไปตัวซุป
อันนี้
มันเห็นเฮาเฮา
จับหน้า
ขอบคุณนะคะคิวเพชรก็มาด้วยขอบคุณค่ะ ตอนนี้ป้าตู่ก็ไลฟ์อยู่นะ <laughs> เราโอกาสเหมาะเราก็จัดการนะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้เป็นภาพที่สวยงามมาก ถ่ายไม่ได้มือถือ <laughs> มีปัญหาทันที โอ้ จังแม่น
คือคนใส่แมสเนี่ย
มันลืม
เรียนที่สนใจ
ตอนนี้ก็เอาฟางให้ทุก กระบะนะคะใส่กระบะให้ใครให้มันนะคะ ให้ดูตรงนี้เนาะดูตรงนี้
ตกขนาดขนาด
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
ใส่แมสอะไรแบบนี้นะ ใส่ เปิดใต้ม้วนเด้อขึ้นเป็นตัวไหน
ไปต้องน้อย
ให้มันน้อยแค่ตัวตัวนี้มันคือให้มันน้อยแค่สะพอ
เดี๋ยวจะเอาเข้าไปข้างในด้วยเด้อ
ให้อันเดียว ให้อันเดียวนิดเดียว ตอนนั้นให้หลายตัวมือ เพราะมันได้ลูกมาบอก จะไปได้ตรงไหน
เอาไว้ฟังนู้นเพราะว่าเพื่อนซีเอาเข้าไปข้างใน ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันเด้อ
นี่ไงบ้างนี่ แบบไหนนี่
มันก็หลายได้ไงนี่ คุณให้หลายได้เสียวไปอันนั้น
หลายแล้วบอก
เออตัวนั้นได้น้อยกว่าหมู่
ตัวกลางนะ
แม่ขาวนั้นได้น้อยกว่าหมู่
นี่แม่น้อย
แม่น้อยแม่เจ้าแม่
เอ้า จะติดเข้าไปทางในวะ ไปโยนเข้าไป
เราเมื่อยให้เราเข้าไปนะ
โยนเข้าไป
หลาย
ต่างนะประเทศประเทศของมือท่านใส่เมตรมันจะได้สาว
<laughs>
นี่สมมติมันเป็นยาว
มามาพี่
ใส่แม่ขาว
ส่งตัวแล้วน้อยเถอะ ส่งตัวแล้วให้ส่งตัวนั่นละ
ไม่มันเป็นตุ่มอะไรนะผากมันตุ่ม
ร้อนมากร้อนอบอ้าว พอพอฝนตกอีกบรรยากาศมันแบบสวยงามทันทีนะคะสีเขียวมาเลยนะคะ บรรยากาศสีเขียวนะคะ ให้ชมธรรมชาติก่อน <laughs> ไปแล้ว ธรรมชาติหายหมดเลย <laughs> ให้ชมดูนะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเรื่อยๆนะคะ สบายสบาย มะม่วงใหญ่เราก็มีนะ ไปดูมะม่วงก่อนพันธุ์อะไรเนาะ เขียวใหญ่บ่ โอ้ยลืมเอากระดาษมาวันนี้
กลัวเพื่อนมาเจาะความจริงนะต้อง ต้องให้กระดาษอยู่ด้านนอก ที่ดีมาแชร์บอกต้องเอากระดาษไว้ข้างนอก
พารวย
ที่ดีมาแชร์แล้วติดบัญชีคุณบอก
โอ้
ข้างนอก
อันนี้เอาอะไรขึ้น เอ้า ปิดเสียงเมื่อไหร่ไม่รู้เจ้าของปิดเสียงเนี่ยนี่ มีใครปิดเสียงไหม ฮะ เอ้า ปิดเสียงไว้ตั้งนานอุตส่าห์พูด
ก็ว่าไม่แล้ว
อุตส่าห์พูดนี่ตั้งนานปิดเสียงอีกมือไปโดนหรือเปล่า โอ้ยมีครบหมดแต่เนาะ
ก็แม่ว่าหยัง
มีครบหมดเลยเอาก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนก็แล้วกันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามา โอ้ยมีใครมาปิดเสียงอุตส่าห์คุยตั้งนานมาดูเอาปิดเสียง ขอบคุณนะคะขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ